มีสินเชื่อในระบบตัวหนึ่งเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะ เขาก็มีการพัฒนาปรับปรุงแอปของตัวเองเนี่ย ให้มันสมัครได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็กู้เงินเนี่ยได้ไวปลอดภัยอีกด้วย ฉะนั้นเนี่ยเงินที่คุณจะได้นะเร็วสุดเนี่ยภายใน สิบ นาที เป็นการกู้ยืมเงินด่วนผ่านระบบออนไลน์นั่นแหละที่กู้ได้แบบไม่มีวันหยุดกู้ได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นการกู้เงินด่วนนะ แล้วก็ได้รับเป็นสินเชื่อเงินสดที่มันบอกเลยว่ามันกู้ง่ายมากๆ เขาเปลี่ยนชื่อมาใหม่เนี่ยไฉไลกว่าเดิมแล้วก็ professional กว่าเดิมด้วย คุณเคยได้ยินบริษัทนี้ไหม บริษัท เอส ซี บี Abacus แน่นอนเขาคือผู้ให้บริการสินเชื่อที่ชื่อว่าเงิน Thunder คุณต้องรู้จักอย่างแน่นอน คุณก็คงจะเคยขอกู้เงินมาแล้วหลายครั้ง ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนี่ก็อยากให้คุณรู้ไว้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Money Thunder รับรองแล้วก็ confirm เลยว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเงิน Thunder เนี่ยก็กู้ง่ายอยู่แล้ว กู้ง่ายแบบได้เกือบทุกคนนั่นแหละ พอมาเป็น Money Thunder เนี่ย คุณใช้แค่บัตรประชาชนเนี่ยนะ เขาก็สามารถจะอนุมัติเงินให้คุณภายใน สิบ นาที โดยที่เขาเนี่ยนะ ก็ให้บริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย บริษัท เอส ซี บี Abacus เนี่ยเป็นบริษัทในเครือเดียวกันกับธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าสมัยนี้นะ ตอนที่เป็นเงิน Thunder เนี่ยมิจฉาชีพก็เอาชื่อนี้มาหลอกลวงแล้วก็หลอกเอาเงินคนไปมากมาย ฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณระมัดระวังนะ อย่าโอนเงินก่อนก็พอ แอปปลอมมันระบาดมาก ฉะนั้นของแท้จริงๆคือว่าจะต้องกู้ผ่านแอปเท่านั้น แล้วก่อนที่คุณจะไปขอกู้สินเชื่อกับ Money Thunder ชื่อใหม่ไฉไลกว่าเนี่ย คุณก็ต้องเตรียม statement ธนาคารเอาไว้ ซึ่งคุณทำมาแล้วก็เก็บไว้รอในโทรศัพท์เลยเนี่ย ย้อนหลังมาสัก หก เดือน เขารองรับได้ถึง เก้า ธนาคารด้วยกัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณโหลดแอปมาแล้วนะ หรือว่าบางคนเนี่ยเคยสมัครแล้วก็มีเนี่ยผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากสมัครใหม่เนี่ยก็อยากให้คุณรอสัก ยี่สิบ วันก่อน คือมันอาจจะมีเรื่องติดขัดอะไรที่ทำให้คุณไม่ผ่านนะนะ ซึ่งคุณสามารถจะโทรสอบถามนะ หรือไม่ก็ทักไปสอบถามกันเลยว่า คุณมีปัญหาตรงไหนทำไมคุณถึงไม่ผ่านเนี่ย ตรงนี้เขาจะบอกคุณนะ คุณจะได้แก้ไขก่อนมาสมัครในครั้งต่อไปได้ เปลี่ยนชื่อใหม่ไปแล้วเนี่ย แล้วมันมีอะไรที่เปลี่ยนอีกบ้าง แน่นอนว่ามันจะต้องมี เมื่อคุณได้แอปมาแล้วนะ หรือใครที่เปิดแอปขึ้นมาเนี่ย คุณลองดูนะในแอปเนี่ยจะมีแอปพื้นฐานของเขาก็คือว่าสินเชื่อตั้งหลัก แต่ว่ามันมีความพิเศษขึ้นมาเพิ่มเติมเนี่ย อยากให้คุณได้เห็นก็คือว่าคุณสามารถจะเลือกรับเงินหรือว่าจะผ่อนก็ได้เนี่ย ได้สองแบบด้วยกัน คือหนึ่งวงเงินหมุนเวียนเห็นไหมผ่อนขั้นต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ หรือตั้งแต่ สองร้อย บาท ซึ่งวงเงินแบบนี้มันค่อนข้างดีเลย เพราะว่าคุณใช้เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ค่อยคิดดอกเบี้ยในส่วนที่คุณใช้ไป เช่นว่าวงเงินคุณ ห้าพัน บาท แต่ว่าคุณเอามาใช้ หนึ่งพัน บาทเนี่ย ในส่วนของ หนึ่งพัน บาทนี่แหละที่เขาจะเอามาคิดเป็นดอกเบี้ย และสองคุณรับเงินในครั้งเดียวเลยนะ ก็คือคุณได้เงินก้อนมาเลย แล้วคุณก็ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือน ผ่อนแบบเท่าๆกันทุกๆเดือนเนี่ย ยาวนานเนี่ยถึง สามสิบหก เดือน แต่ว่าตัวนี้พอคุณจ่ายหมดใช่ไหม คุณจะต้องขอยื่นกู้ใหม่นั่นเอง คุณจะเห็นว่าความใหม่ความพิเศษที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็คือว่ามีวงเงินหมุนเวียนเพิ่มเข้ามา ซึ่งแต่ก่อนมันจะไม่ได้มีนะตัวนี้ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกเกินไปหรอก แต่ว่าคุณจะได้สินเชื่อแบบไหนที่มันเหมาะกับคุณเนี่ย คือคุณจะได้แบบวงเงินฉุกเฉินหรือว่าได้วงเงินก้อนอะไรแบบนี้ ตัวนี้คุณไม่สามารถจะเลือกได้เอง เพราะว่าเดี๋ยวบริษัทเนี่ยเขาจะเป็นคนคัดสรรแล้วก็พิจารณาให้คุณเอง โดยส่วนตัวมองว่ามันกู้ง่ายนะ ซึ่งมันง่ายเหมือนกับไปกู้กับฟินเน็ก แต่คนที่บอกว่ากู้ยากเนี่ย ก็คือ คือคุณกู้ไม่ได้ไง คุณก็เลยบอกว่ามันกู้ยากนั่นเอง